ลาเราไปร้านอาหารน่ะ เราเห็นคนกินเหลือ เรารู้สึกยังไง มาคุยเรื่องนี้กันไหม ล่าสุดเลย ไปร้านอาหาร แล้วมองไปที่โต๊ะพนักงานกำลังเก็บจานอยู่ เห็นจานอาหารจานหนึ่ง เวลาทานบางโต๊ะก็ทานหมด บางโต๊ะก็ทานไม่หมด เวลาทานหมดก็ไม่เป็นไร ก็คือทานหมด เวลาทานไม่หมด พอเราเห็นโต๊ะที่ทานไม่หมด เรารู้สึกยังไงกัน อ่ะ สำหรับผมเนาะ ถ้าโต๊ะที่ทานไม่หมด ด้วยสั่งเยอะไป ทานไม่หมด โดยปกติผมก็จะห่อกลับบ้านเนาะ อืม เท่าที่ห่อได้ ห่อหมดอะ นิสัยบ้านผมคือกินห่อด้วย เพราะบางทีโมโหหิวเนาะ เวลาโมโหหิวผมก็จะสั่งแหลกแหกด่านไม่สนหน้าอิฐหน้าพรมหน้าปูน นิสัยเนาะ อืม ก็พยายามลดลดมาแล้วล่ะ ทีนี้พอผมเห็นคนที่กินข้าวไม่หมด ก็ไม่เป็นไร มันก็เป็นสิทธิ์ที่สิทธิ์ของเขาที่เขาจะกินเหลือกินของเขา ตังเขาอะ เอาโอเค มันกินไม่หมดเนาะ แต่มันมีบางอย่างเว้ย มีบางอย่าง ไม่ได้แตะเลย ไม่แตะเลย ยังเต็มอยู่เลยอะ ไม่แตะเลยสักนิด อ่ะ ยกตัวอย่าง ที่ไปเห็นวันนั้นก็จะมีขนมจีนเนาะ มันก็จะเป็นม้วนเรียงตัวสวยเลย มายังไงก็มาอย่างนั้น อีกอันนึงคือไข่ตุ๋นน่ะ ที่มันพูนๆเป็นหม้อไฟอ่ะ อันนั้นน่ะเห็นชัดเลย ไม่ได้จิ้มเลยสักนิด ไม่ได้แหว่งเลยสักหน่อย อ่ะ อาหารเหลือไม่เป็นไร แต่เนี่ยสั่งมาไม่กิน ผมไม่รู้หรอกนะว่าความจำเป็นของเขาคืออะไร อาจจะรีบแล้วไปเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือมันไม่อร่อย ถ้าไม่อร่อยก็ ก็ ก็อาจจะเป็นสัญญาณที่บอกว่าไม่อร่อยไม่กิน อาจจะไม่สะดวกห่อด้วย แต่ผมแค่รู้สึกว่า เฮ้ย ไม่กินก็อย่าสั่งเพราะวะ อืม แต่จริงๆเป็นเงินเขาเนาะ แต่ก็แอบติดอยู่ในใจเนี่ยหลายวันแล้ว เอาไม่ออกสักที จริงๆมันก็เป็นปัญหาของเขาเนาะ แต่เราก็มาเป็นปัญหาของเราซะงั้น เออเนาะ แปลกคนเรา ก็เลยอยากจะมาแชร์เพื่อนๆ อยากจะมาถามเพื่อนด้วยแหละว่า ถ้าเห็นอย่างเงี้ย เรารู้สึกยังไง อืม รู้สึกเหมือนกันหรือเปล่า เม้นมาคุยกันหน่อย โสดไม่แซด แชร์หน่อยสิ ใครเจอสถานการณ์แบบนี้บ้าง กินเหลืออะไร กินเหลือแบบ สั่งมาแล้วไม่แตะเลยสักคำเนี่ย เขาไม่เรียกกินเหลือเนาะ หรือเรียกกินเหลือวะ คุยกันหน่อยแล้ว ช่วยหน่อย